โห เงินเดือนวิศวกรจบใหม่ได้เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เราเป็นแค่ปวชจะเข้าวิศวะได้ไหมนะ
ได้สิ
ฮะ
อยากเข้าคณะวิศวะนะคะ KN Center ช่วยได้ค่ะ เพราะว่าเราเปิดโครงการติวน้องปวช เข้ามหาลัย โดยเฉพาะสาขาวิศวะค่ะ โครงการนี้นะคะ เราเปิดมาแล้วตั้งสามปีนะคะ ปีนี้เราตั้งใจอย่างมากที่จะช่วยเหลือน้องๆทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราได้พิสูจน์แล้วว่าเราสามารถพาน้องปวช เข้ามหาลัยได้สำเร็จ ก็เพราะว่าตอนนี้นะคะเราได้ออกแบบหลักสูตรอย่างเข้มข้นเลยค่ะ ปกติแล้วการเตรียมตัวของน้องๆ สายสามัญหรือสายวิทย์คณิตเนี่ยนะคะ เขาต้องใช้ทั้งหมด สาม ปีนะคะ ก็คือม สี่ ม ห้า ม หก ใช่ไหมคะ แต่ว่าน้องปวชเนี่ยใช้เวลาแค่ปีเดียวเองค่ะ จริงๆ โครงการหรือหลักสูตรของแม่เนตรเนี่ยใช้แค่ สิบ เดือนแค่นี้เองค่ะ แม่เนตรก็มั่นใจว่า สิบ เดือนเนี่ยต้องได้แน่นอน เพราะว่าแม่เนตรพิสูจน์มาแล้ว สอง ปี และ สอง ปีที่แม่เนตรได้พิสูจน์ไปนั้นน่ะสอบติดทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีครับผมนายปณธรรองเมืองครับ
ได้ข่าวว่าน้องสอบผ่านข้อเขียนของวิศวกรรมโยธาที่ธัญบุรีด้วยใช่เปล่า
ใช่ครับ
สวัสดีครับผมภูมิพัฒน์วงศ์ศักดิ์นะครับชื่อเล่นชื่อคิมครับผม
แล้วเราปีที่สามนี้นะคะ เราได้ทำหลักสูตรแบบกระชับเพื่อให้น้องๆเนี่ยไม่เสียเวลาในการติวอย่างยืดเยื้อ แล้วก็ลดเวลาการติวลง แต่คุณภาพมากกว่าเดิม เบิ้ลเป็นสองเท่าเลย อยากรู้ใช่ไหมคะว่าแม่เนตรทำอย่างไร แม่เนตรจะจัดเป็นทั้งหมดนะคะ สิบ เลเวลค่ะ ก็คือเริ่มตั้งแต่เลเวลแรกเลย เลเวลแรกก็คือแค่น้องๆเนี่ยค่ะอยากเข้าวิศวะ แต่ไม่มีความรู้อะไรเลย นี่คืออยู่ในเลเวลที่หนึ่งนะคะ เราจะจัดหลักสูตรเก็บพื้นฐานให้หมดเลย ตั้งแต่มัธยมต้นนะคะ อันนี้เลเวลที่หนึ่งที่สองเนี่ยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ประมาณสามเลเวลเนี่ยค่ะ เป็นช่วงปูพื้นฐาน แต่ละเลเวลเนี่ยเราจัดให้เรียนแค่ สิบ ชั่วโมงแค่นั้นเอง แค่ สิบ ชั่วโมงเนี่ยค่ะ เรามั่นใจเลยว่าน้องๆจะผ่านเลเวลไปได้ ผ่านได้สบายๆเลย เพราะว่าหลักสูตรที่แม่เนตรออกมาเนี่ยค่ะ น้องๆอ่ะพอได้มาฝึกได้มาเรียนหลักสูตรของแม่เนตรที่ได้ออกแบบไว้เนี่ยค่ะ รับรองเลยว่าไม่เบื่อไม่เครียดเรียนสนุกและเข้าใจง่าย แม่เนตรมั่นใจเลย แต่ละเลเวลเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะเลเวลเบื้องต้นเนี่ยแม่เนตรจะเป็นคนสอนเองเลย แม่เนตรจะเช็คน้องๆเองเลยว่า แม่เนตรจะให้น้องๆเนี่ยค่ะ ไปเลเวลสองหรือสามเนี่ยจะประเมินทุกเลเวล ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าแม่เนตรประเมินว่าผ่านก็คือผ่านเลย มั่นใจเลย และถ้าแบบไม่มีความมั่นใจแบบเอ้ยมันจะได้จริงหรือเปล่า เพราะผมลงทะเบียนเรียนไปแล้ว เออมันจะทำได้จริงไหม เออ แล้วถ้าผมรู้สึกเบื่อขึ้นมาจะทำไง บอกได้เลยนะ แม่เนตรบอกได้เลยว่าไม่มีเบื่อ ยิ่งเรียนยิ่งสนุกยิ่งมันเลย ยิ่งเรียนยิ่งไม่อยากหยุดเรียนเลย กล้าการันตีเลย ก็พิสูจน์ได้แล้วใช่ไหมคะว่ารุ่นพี่ของเราเนี่ยการันตีให้ได้แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นน่ะน้องๆไม่ต้องกลัวเลย ถ้าใครสนใจนะคะ ลงทะเบียนวันนี้ตอนนี้เลยนะคะ เอาไปเลยสิทธิพิเศษที่แม่เนตรลดให้ไปเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณจ่ายแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว ปกติแม่เนตรน่ะไม่เคยลดเลยนะคะนะไม่ว่าจะโครงการใดๆก็ตาม แต่โครงการนี้นะคะแม่เนตรลดให้ไปเลยค่ะเพราะว่าแม่เนตรต้องการช่วยเหลือน้องๆ ปวช เพื่อที่ให้เข้านะคะเรียนมหาลัยได้คณะที่เราต้องการได้จริงๆ จริงๆอ่ะแม่เนตรจะกระซิบเลยนะคะว่า คนที่เรียนน่ะในระดับปวชเนี่ยแล้วเข้าวิศวะหรือเข้ามหาลัยเนี่ยจริงๆเราได้เปรียบคนอื่นนะคะ ก็เพราะว่ารู้ไหมว่าน้องๆทุกคนหรือว่าเด็กทุกคนเลยนะคะ พอจบปริญญาตรีแล้วยังไงก็ต้องไปฝึกงาน ก็ต้องไปทำงานอยู่ดีใช่ไหมคะ น้องๆที่เรียนปวชมาเนี่ยเหมือนเราได้กำไรแล้วอะ เพราะเราได้เรียนรู้ได้ทำของจริงมาแล้วใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ย เราไม่ได้ก็ต้องบอกอีกนั่นแหละค่ะว่าเราก็ต้องมีข้อเสียเหมือนกัน ก็คือเราอะความรู้ในวิชาการน่ะเราสู้เขาไม่ได้ใช่ไหมคะ เวลาไอ้สอบเข้านี่แหละ มันจะทำให้สอบไม่ได้ไงนะคะ เราก็เลยไม่มีโอกาสได้เข้ามหาลัยไง ทีนี้แหละโครงการนี้ไงที่ไม่ได้บอกว่าช่วยเหลือน้องๆนะ ก็คือน้องๆทุกคนเลยนะคะ ที่เรียนอยู่ทั่วประเทศเลย เรียนปวชอยู่อะค่ะ รีบลงทะเบียนเลยนะคะ เพราะว่าโครงการของแม่เนตรเนี่ย แม่เนตรจะจัดกลุ่มให้อาจจะกลุ่ม ห้า คน สิบ คน หรือร้อย แต่ว่าเริ่มแรกเนี่ยค่ะ มาก่อนสอนก่อน ใครลงทะเบียนก่อน ห้า คนสอนเลย หรือ หนึ่ง คนก็สอนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนน่ะแม่เนตรนับชั่วโมง ใครมาก่อนเรียนคนเดียว ถือว่าเรียนเดี่ยวแต่จ่ายในราคากลุ่ม โอ้โห อย่างเท่นะ นี่คือสิ่งที่คนที่เอ่อเห็นคลิปนี้ก่อนแล้วตรงนี้ค่ะจะได้เปรียบคนอื่นแล้วนะคะ นี่ไงคะนะ ยังไงก็อยากให้น้องๆรีบลงทะเบียนให้ไวที่สุด โครงการดีๆขนาดนี้นะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าราคาเท่าไหร่ คอร์สดีๆขนาดนี้ใช่ไหมคะ แน่นอนที่สุดเลยค่ะ ปกติแล้วนะ จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทค่ะ แต่ถ้าใครเห็นคลิปนี้ใช่ไหมคะ และก็ลงทะเบียนในวันนี้นะคะ ตอนนี้เลยนะคะ จะได้ส่วนลดไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็คือชำระเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ก็คืออยู่ในราคา แปดพันเก้าร้อย บาทแค่นั้นค่ะ โอ้โห ถูกมากๆเลยค่ะ รีบลงทะเบียนวันนี้เลยนะคะ อย่าพลาดนะคะ ถ้าใครลงทะเบียนก่อน ก็ได้เรียนก่อนเลยนะคะ ไม่ต้องรอเพื่อนๆค่ะ เพราะแม่เนตรสอนอยู่ตลอดเวลาค่ะ ติวน้องปวช เข้ามหาลัย คณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ แม่เนตรก็ขอฝากนะคะ น้องๆที่เรียนปวชปีสามอยู่นะคะ ตอนนี้ค่ะ ต้องรีบเลยนะคะ ต้องรีบหาที่เรียนนะคะ แล้วก็ โครงการของแม่เนตรนะคะ ก็ยินดีต้อนรับน้องๆนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ขอให้น้องๆทุกคนที่มีความฝันที่อยากจะเข้ามหาลัยสำเร็จทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ